เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ เอาอยู่เลยค่ะ
สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ อยู่กับแตงที่ฟอร์ดพระประแดงเหมือนเดิมนะคะ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดค่ะแตงเป็น sales supervisor นะคะ อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงค่ะ ไว้ใจได้เลยนะคะ เรื่องการโอนจองนะคะ เข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นค่ะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ส่งมอบถึงที่กันไปเลยทั่วประเทศนะคะ วันนี้อยู่กับรถนี่ค่ะ Wildtrak 6AT ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Wildtrak 6AT ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ไฟตัดหมอกหน้าและไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนะคะล้ออัลลอยที่ขอบ 18 นิ้วค่ะ มาพร้อมยางขนาด 255/65 R18 ค่ะ โช้คอัพของเขานะคะ ทั้งคู่หน้าหลังนะคะ เป็นแบบ monotube ค่ะทำให้นุ่มแบบพิเศษเลยนะคะคันนี้ สำหรับอุปกรณ์นะคะภายนอกค่ะ จะมีบันไดข้างและบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะคะ มาพร้อมนะคะ แล้วก็signature ของรุ่น Wildtrak นะคะ เขาจะมีราวหลังคาแล้วก็ roll bar นะคะ สไตล์นี้นะคะมาจากโรงงานเลยค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะ Wildtrak เท่านั้นนะคะ พื้นปูกระบะท้ายค่ะ มีช่องต่อไฟ 12 โวลต์และ 230 โวลต์นะคะ ครบครันมากๆเลยค่ะสำหรับการออกทริปนะคะ ตัวฝาท้ายก็เป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift ด้วยค่ะ เบาๆสบายเลยนะคะ นี้นะคะมีแท่นชาร์จไร้สายด้วยนะคะ แล้วก็เบาะคนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าค่ะ ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ สำหรับเบาะหนังนะคะ เป็นผสมหนังสังเคราะห์แบบฉบับเฉพาะ Wildtrak เดินด้ายด้วยสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ multi-touch นะคะขนาด 12 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรียบร้อยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงนะคะ Sync 4A เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีลำโพงที่ 6 ตำแหน่งค่ะ แล้วก็มีช่องต่อไฟนะคะ พร้อมเลยอย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะแสดงผลหน้าปัดนะคะแบบสีขนาด 8 นิ้วค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงพร้อมค่ะ กุญแจรีโมทนะคะอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ระบบแอร์นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ กระจกมองหลังนะคะ ก็ปรับลดแสงอัตโนมัติ พร้อมช่องต่อ USB ด้วยค่ะ ตัวนี้มีไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้มีระบบปรับอากาศด้วยค่ะ ของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เพิ่มความเย็นสบายให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วยค่ะ ดีไซน์กว้างๆแบบนี้นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ สำหรับความปลอดภัยนะคะ เขามาครบครันมากๆเลยค่ะนะไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะคะ นะตัวนี้มีมาด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยนะคะที่มีถึง 7 จุดด้วยกันเลยค่ะ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะคะระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ รวมถึงมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ กล้องมองถอยหลังนะคะ มีมาเรียบร้อยขึ้นหน้าจอแสดงผลขนาด 12 นิ้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ เตือนการชนด้านหลังนะคะ ตัวบันไดนะคะ ทั้งบันไดหลังแล้วก็บันไดเหยียบข้างท้ายกระบะนะคะ มีมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ เอาอยู่เลยค่ะ เพียงแค่ 6AT ขับเคลื่อน 2 ล้อคันนี้นะคะ ออปชั่นแน่นจัดเต็มเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Wildtrak นะคะ 6AT ขับเคลื่อน 2 ล้อสีขาวมุกคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับ Roller Shutter ด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจคันนี้อยู่นะคะ รีบทักแตงมาด่วนเลยค่ะ เพราะว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลด 100,000 บาทไปเลยค่ะ ราคารถนะคะ 1,099,000 รวมค่าสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บวกค่าโรลเลอร์ชัตเตอร์ไปอีก 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลดไปเลย 100,000 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทัก ID Line QR Code ดีได้เลยค่ะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0835440099 ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามแตงไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย